skill ที่ 2 Diamond Dust มหาภัยไอติม ขังศัตรูในก้อนน้ำแข็งใส การจะทำแบบนั้นต้องใช้กระบวนการทางธรรมชาตินับ 1,000 ปี แต่ถ้าติดทีโอเธอหวานเจี๊ยบ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่การแช่แข็ง แต่มันคือการขังไว้ในก้อนน้ำแข็งหนาๆ เหมือนกับใจที่รู้ว่าเจ็บ แต่ก็ยังไม่อยากออก โอ้โห เจ็บกว่าโดนแช่แข็งก็ใจผมนี่แหละครับ
วางปุ๊บแล้วก็ ulti ยิบหายไม่โดนสักตัว
Ultimate Skill Blizzard ผงนัว เทวดา โจมตีด้วยพายุน้ำแข็ง ถ้าเกิดขึ้นในโลกจริง รถถังหนึ่งคันจะหยุดสาวงามที่เป็นทางช่อง freeze เคลื่อนที่ได้หรือไม่ เพราะการควบคุมพายุน้ำแข็ง มันโหดพอๆกับกาชา RoV แจกอีกสัก 2,000 คูปองก็ยังดีนะ GM นอกเรื่องละ ความเย็นที่แม้แต่พญาทุยสายฟ้ายังต้องด่าต้นตระกูลในใจ และอากาศที่ยากต่อการทำการเกษตร แรงลม 56 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หิมะตกหนัก การจราจรเป็นอัมพาต ถนนถูกปิด โรงเรียนและธุรกิจหยุดชะงัก เหมือนความรักที่ไม่มีวันกลับมา
เจ็บกว่านี้มีอีกไหม
และผมได้ทดลองใช้ Ultimate เตียวเซียนที่ใจกลางแม่น้ำ